สึกหวั่นไหวเหมือนไฟจู
องค์หญิงอ่อนแล้ว โอ้โห
จูบให้ล้มฟุบนอนฝัน
อ่อนเชีย
ตบชนะแก จูบแพ้อย่ากลัว
งั้นก็เป็นผัวเมียกัน
นี่คิดว่าฉันกลัวเหรอฮะ
เรียบร้อย
โอ้โห มี
เฮ้ย
ไอ้
อะไรอะอะไรอะ
หนู ทำไมเล่นอย่างนั้นล่ะลูก
มันเป็นที่ล็อกมือ
ตกใจเดี๋ยวก่อน
ไม่ต้องตกใจเรามีแค่หัว
เดี๋ยว
โอ้โหอีเตี้ยอีจังไร
โอ้โห
อีเวนมึงพูดมาได้หรอ
ใช่ไหม
มันมีหัวใจเป็นลูกผู้หญิงไม่ต้องตกใจ
แหวกน้ำเป็นทางเชิดหัวฟ้าทาง ฮึกเหิม เป็นสักเกร็ดด้าน สันดานเดิม น้ำพุ่งคลื่นเพิ่มแตกผ่าน อารมณ์เลิง ลางลา แหวกว่ายทารา สำลาน
น้ำที่ท่าน้ำ
ไปแล้วไปแล้วคุณหนู ถึงแล้วเจ้าค่ะ
น้ำน่าเล่นนะพี่นะ
โอ้โห
น้ำเต็มตลิ่งเลย
น้ำมันไหลแรงเหลือเกินคุณหนู ดอกรักว่ากลับบ้านดีกว่าขอรับ
ดอกรักนี่นะยังไง
เดี๋ยวมันอันตรายนะสิ
น้ำ
รอคุณยายคุณยายกับคุณยาวก่อน
อุตส่าห์มาถึง
คุณยายตกน้ำแล้วตกน้ำแล้วคุณยาย
ไอ้ยาวมึงลงไปในน้ำทำไมเพื่อน
ก็ไม่ทักเลย
สะกิดไม่ทันนะเนี่ย
ขึ้นมาขึ้นมา ดูยายด้วยดิ
โอ้ยายชุดเขา
โอ้โห
พวกมึงเล่นน้ำไม่เอาผ้าผ่อนมาเปลี่ยน
นี่อีเหี้ยถ้าจมน้ำกูไม่งมนะอีกไหม เออมันก็เอามา
โอ้ยอะไรวะ
นี่
เซ็กซี่อะ
อีเหี้ยนี่หาเรื่องตายกันแล้ว
ทำไมอ่ะ
เนี่ยสภาพเนี่ยคนชาวบ้านกูตายแล้วนะ
ทำไมอ่ะเพื่อน
กับรับจ้างดำนาไงก็ก้มดำก้มดำสักพักจมน้ำตาย
เฮ้ยจมน้ำได้ไง
เหยียบหัวนมตัวเองหัวทิ่ม
โอ้โห อันนี้ไม่ใช่ยานธรรมดาเนี่ย อันนี้ยานอวกาศ
กูใส่เสื้อไหนมาแล้ว
กูก็รู้ไอ้เสื้อไหนมึงใส่ที่หมายแต่นมมึงไม่เอาเสื้อไหนแล้วน่ะ นี่หานี่ไม่รอด
แทบไม่ทัน
คุณหนูครับ
จ้ะ
ระหว่างที่คุณหนูเล่นน้ำเนี่ย พอขึ้นมาจากน้ำเนี่ยต้องหิวแน่นอนเลย
ถูกต้อง
ใช่ไหมล่ะ
ใช่
พอคุณหนูหิวตอนนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ของผมแล้ว
ถูก
เดี๋ยวผมก็จะหาปลา หาปลาเอามาเผา พอคุณหนูขึ้นมาจากน้ำจะได้กินปลาเผาไง
ดีเลย
ดีดีดียาวดีเลย
หาปลา
ยอดเลย
เพราะว่าเดี๋ยวสำหรับอาหารเนี่ยเดี๋ยวดอกรักกับไอ้ยาวจะคอยดูแลไว้ให้คุณหนู
ขอบใจนะจ๊ะดอกรัก
แล้วเดี๋ยวก็ให้สองคนดูแล
ได้
ปลาอะไรออกตี 5
ปลาตื่นเช้า
ไม่ใช่
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาตั้งโกน้ำเต้าหู้
อ๋อเช้า เช้าเช้า
ปลาอะไรมีสองหัว
ปลาแฝด
ไม่ใช่
ปลาดุกปลาดุก
ไม่ใช่
ปลาพิการ
ไม่ใช่
ปลาวาน
ไม่ใช่
ปลาช่อน
ไม่ใช่
ปลา
สวาย
ไม่ใช่
ปลาสลิด
ไม่ใช่
ปลากัด
โอ้ยยอมเพื่อไอ้เหี้ยที่ไหน
ปลาอะไรอะ
ยอม
ปลาอะไรมีสองหัวปลาหมอก็ปลาตะเพียนมัดติดกัน
ตาอะไรแขนใจ